ก็ตั้งแต่เริ่มเป๋นเข้าโครงก๋านเนาะ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ตลอดระยะเวลา 1 ปี๋ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือสำรวจข้อมูลของตำบล ก็คือลงพื้นที่เลยไปอู้กับจาวบ้านอย่างเงี้ยว่ามีปัญหาหยังพ่อง คืออาชีพหลักของเฮาเป๋นจาใดเนาะ ตั้งแต่มาเป๋นลูกจ้างของโครงก๋านเนี่ย ฮู้สึกว่าได้สัมผัสกับชุมชนมากขึ้น ฮู้จักชุมชนเฮาดีขึ้น ได้พบเจอกับของดีตี้บ่เกยฮู้มาก่อนว่า เออ เฮาสามารถพัฒนาเปิ้นหื้อไปต่อได้อะเจ้า ปี้จะแบ่งกลุ่มทีมกั๋นเนาะ ทั้งหมด 20 คนอะ จะแบ่งเป๋นสี่ด้าน ทีมท่องเที่ยวก็จะดูแลจัดก๋านเรื่องสร้างสรรค์กิจกรรมท่องเที่ยวของชุมชน ทีมเกษตรอินทรีย์ก็คือไปหื้อความฮู้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์กับจาวบ้าน ทำปุ๋ย ทำน้ำหมักชีวภาพเองใจ๊ในครัวเรือนได้เจ้า เฮาก็มาจ้วยพัฒนาเรื่องตลาดออนไลน์หื้อเปิ้น ออกแบบผลิตภัณฑ์หื้อเปิ้น แพคเกจจิ้งใหม่หื้อเปิ้นเจ้า ก็ต๋อนนี้ก็คือผลตอบรับด้านออนไลน์เปิ้นก็มีขึ้นเจ้า แล้วก็ทีมก็คือทีมสุขภาพ อันนี้ก็จะเน้นไปเรื่องกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุเจ้า ก็จะปาเปิ้นมาออก เปิ้นฮ้องหยัง ทำกิจกรรมร่วมกับหมู่เฮาเจ้า ก็คือปี้ยกตั๋วอย่างเรื่องกลุ่มจักสานเนาะ อันนี้จะเห็นภาพเลย เพราะว่าชุมชนของเฮาอะ เปิ้นปลูกไผ่ ไม้ไผ่กั๋นเป๋นหลักเลย ปกติจะจักสาน จะสานเป๋นไซ เป๋นซุ่ม เป๋นอะหยังตี้ใจ๊ทั่วไป แต่เฮาอะมาเป๋นคนรุ่นใหม่เนาะ จะชอบกิ๋นกาแฟอย่างเงี้ย ก็จะหันว่า เออ มันใจ๊พลาสติกนัก เฮาก็เลยมากึ๊ดกั๋น มาคุยกั๋นว่าจะเยียะจาใดหื้อของตี้เฮามีอยู่อะ เพิ่มผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่าหื้อได้ ก็เลยกึ๊ดตี้จะทำหูหิ้วกาแฟขึ้นมา โดยตี้ใจ๊ภูมิปัญญาของเปิ้น ก็คือเปิ้นถักเองอยู่แล้ว จักเองอยู่แล้วเจ้า คือต๋อนเนี้ยก๋านดำเนินก๋านของเฮามาเกือบ 1 ปี๋เนาะ เฮาจัดตั้งเป๋นวิสาหกิจชุมชนรักริมน่านขึ้น โดยกลุ่มน้องๆ 20 คนเนี่ย ไปจดทะเบียนเป๋นวิสาหกิจ ถ้าโครงก๋านบ่มีต่อ แต่เฮาอะเชื่อมั่นว่าวัตถุดิบเฮามีละ ต้นทุนทักษะความฮู้ ความกึ๊ดอะหยังเฮามีละ เฮาน่าจะต่อยอดทำธุรกิจหรือทำกระบวนการก๋านทำงานเนี่ยต่อไปได้อยู่ค่ะ แม่น้ำน่านตี้เฮามีอยู่ข้างๆ เนี่ยก็คือเป๋นสนามจัดก๋านแข่งขันเรือยาวตี้ยิ่งใหญ่เหมือนกั๋นเนาะ ของจังหวัดน่านเนี่ย เฮาอะ คนล้านนาเปิ้นก็คือเปิ้นนับถือพญานาคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะ หัวเรือหรือสัญลักษณ์โดยทั่วไปถ้ากึ๊ดเถิงเมืองน่านก็กึ๊ดเถิงแข่งเฮือ ริมก็จะมีเรือโบราณอยู่เนาะ จื้อคำแดงเทวีอะจ๊ะ อายุเกือบ 200 ปี๋ละ ก็คืออันนี้เป๋นแบบเบ้าเรือโบราณเลยนะ เฮาในตำบลริมก็คือมีของดีอยู่แล้ว เฮาก็เลยถอดแบบเบ้าเปิ้นมาเป๋นสัญลักษณ์ของกลุ่มตวยอะจ๊ะ ก็โดยก๋านได้ราบฮูปหัวเปิ้นออกมา แล้วก็ใจ๊กำว่ารักริมน่าน กำว่ารักก็คือกลุ่มเฮารักกั๋น ริมก็คือตำบลริม น่านก็คือจังหวัดน่าน รักโดยรวมก็คือรักริมน่านเจ้า ขอขอบคุณกระทรวง อว. และก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ตี้หื้อโอกาสหมู่เฮาสักตึง 20 คนลูกจ้าง อว. ได้ทำงานร่วมกับชุมชน เกิดกระบวนการคิด การพัฒนา การส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชน หื้อมีชีวิตความเป็นอยู่ตี้ดีขึ้นค่ะ